เมื่อดูจากสถิติแล้ว เอ็มบัปเป้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่เรอัลมาดริดในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ เขาคว้ารางวัลรองเท้าทองคำปิชิชิ และรองเท้าทองคำยุโรปได้ตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่ลงเล่นเต็มตัว แถมยังกดไปถึง หกสิบหก ประตูใน หนึ่ง ปีปฏิทินแรก ซึ่งทำลายสถิติของโรนัลโดในปี สองพันสิบสอง ลงได้สำเร็จ ส่งให้เขากลายเป็นผู้ทำประตูสูงสุดอันดับ เก้า ใน หนึ่ง ปีปฏิทินของประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกเลยทีเดียวครับ ที่น่าทึ่งคือจำนวนประตูในปี สองพันยี่สิบห้า ของเขานั้น มากกว่าทุกปีที่เมสซี่เคยทำได้ยกเว้นปี สองพันสิบสอง และตอนนี้เขาห่างจากสถิติสูงสุดตลอดกาลของโรนัลโดเพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้น ตัวเลขระดับนี้ควรจะทำให้เขาขึ้นหิ้งระดับตำนาน แต่ทำไมเอ็มบัปเป้กลับไม่ได้รับความรักแบบเอกฉันท์จากแฟนบอลราชันชุดขาว ทำไมช่วงเวลาของเขาในสเปนถึงยังถูกมองว่าแค่ธรรมดาธรรมดา นั่นคือสิ่งที่เราจะมาวิเคราะห์กันครับ ประการแรกเลยมันคือเรื่องของสถานการณ์ครับ เรอัลมาดริดไล่ล่าตัวเขามานานจนแฟนบอลเริ่มหมดความอดทน และเมื่อเขามาถึงสโมสรจริงๆ ดูเหมือนทีมจะไม่ได้ต้องการเขาขนาดนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะวินิซิอุสพัฒนาขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลก และพาทีมคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้ว การที่เอ็มบัปเป้ถนัดเล่นปีกซ้ายเหมือนกับวินิซิอุสและโรดริโกทำให้เขากลายเป็นส่วนเกินในแง่ของตำแหน่ง แม้จะไม่มีค่าตัวย้ายทีม แต่โบนัสและค่าจ้างมหาศาล ก็ทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุด จนหลายคนมองว่าไม่คุ้มค่าความเสี่ยงที่มาทำลายสมดุลทีม แฟนบอลมาดริดยังมองว่าเขามาผิดที่ผิดเวลาครับ ถ้าเขามาเร็วกว่านี้สัก สอง ปี ทุกคนคงต้อนรับแบบราชา แต่การมาในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากที่ทีมเพิ่งคว้า ยู ซี แอล สมัยที่ สอง ในรอบ สาม ปี ทั้งที่ตัวเขาเองไม่เคยได้สัมผัสถ้วยนี้เลย มันทำให้ดูเหมือนสโมสรกำลังสงเคราะห์เขามากกว่าเขามาช่วยสโมสร และเมื่อเรอัลมาดริดไม่ได้แชมป์อะไรเลยในฤดูกาลแรกของเขา ทุกอย่างจึงพุ่งเป้าไปที่เอ็มบัปเป้ทันทีครับทุกคนมองข้ามรองเท้าทองคำที่เขาได้และตราหน้าว่าประตูของเขาคือประตูที่ไร้ประโยชน์ เพราะมันไม่ได้เปลี่ยนเป็นถ้วยรางวัล ยิ่งเมื่อนำไปเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโด เอ็มบัปเป้ยิ่งดูธรรมดาลงไปอีกครับ เพราะโรนัลโดย้ายมาในช่วงที่มาดริดตกต่ำที่สุด และเข้ามาในฐานะผู้กอบกู้อย่างแท้จริง แต่เอ็มบัปเป้กลับย้ายเข้ามาในฐานะความฟุ่มเฟือยของทีมที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนอกจากนี้เขายังขาดคู่แข่งที่สูสีในสเปนเพื่อกระตุ้นฟอร์ม เลวานดอฟสกี้ก็เลยจุดพีคไปแล้ว ส่วนลามินยามาหรือราฟินญาก็ไม่ใช่เครื่องจักรสังหารประตูแบบเขา เมื่อไม่มีคู่ปรับที่ชัดเจน แฟนบอลจึงหันมาจับผิดเรื่องการเล่นเพื่อทีมแทนครับ และที่เจ็บปวดที่สุดคืออาถรรพ์จาก พี เอส จี ครับ แม้เขาจะยิงถล่มทลายแค่ไหน แต่ปารีสก็ไม่เคยได้ ยู ซี แอล ในยุคของเขา แต่พอเขาจากไปปารีสกลับคว้าแชมป์ยุโรปและแชมป์โลกได้ทันที โดยที่ไม่มีใครยิงถึง สี่สิบ ประตูเลยด้วยซ้ำ รูปแบบนี้มันกำลังย้อนกลับมาหลอนเขาที่มาดริดครับ เพราะก่อนเขามามาดริดคว้าแชมป์ใหญ่กระจายประตูไปทั่วทีม แต่พอเขามาเขายิงคนเดียวแต่ถ้วยรางวัลหายไปหมดสำหรับแฟนบอลอังกฤษเองเขาก็ไม่มีเสน่ห์ดึงดูดเท่าโรนัลโด เพราะเขาไม่เคยพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีก ทำให้ชื่อเสียงของเขาไม่ได้รับการยอมรับในระดับสากลเท่าที่ควร สุดท้ายแล้วตราบใดที่มาดริดยังไม่ได้แชมป์ลีกหรือ ยู ซี แอล ช่วงเวลาของเขาจะถูกตราหน้าว่าเป็นความล้มเหลวเสมอครับ เพราะนี่คือมาตรฐานที่สูงลิบลิ่วของซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลที่โลกคาดหวังมากกว่าคนอื่น ถ้าเป็นนักเตะคนอื่นทำได้ขนาดนี้ คงได้รับคำชมไปแล้ว แต่สำหรับเอ็มบัปเป้มันยังไม่ดีพอครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าทำไมเอ็มบัปเป้ถึงยังไม่ชนะใจแฟนบอลราชันชุดขาว เขาต้องเปลี่ยนอะไรเพื่อให้ได้รับการยอมรับแบบโรนัลโด คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ และถ้าชอบบทวิเคราะห์นี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกเพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชมครับ